เมื่อลูกเศรษฐีที่ใช้ชีวิตไม่เอาไหน วันๆกูเอาแต่ใช้เงินพ่อแม่ แต่แล้ววันหนึ่งพ่อของพวกเขาก็ตัดสินใจ หลอกว่าครอบครัวของพวกเขานั้นถังแตกทำให้พวกเขานั้นต้องหัดใช้ชีวิตที่สุดแสนจะลำบาก สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel วันนี้ผมมีหนังตลกที่แฝงไปด้วยข้อคิดกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า We Are the Noble และเรื่องราวของพวกลูกเศรษฐีที่ถูกสปอยจนนิสัยเสีย จะกลับมาเห็นคุณค่าของเงินได้หรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย
ก่อนรับชมใครสนใจ YouTube Premium ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาคั่นต่ออายุได้ทุกเดือน มีแอดมินคอยบริการของแท้100%ตอนนี้แอดก็ใช้บริการอยู่ ราคาพิเศษเพียง 59 บาทต่อเดือน สนใจแอดไลน์ได้เลย หรือจะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดใต้โพสต์ก็ได้ พิเศษเพียงบอกมาจากช่อง GU Channel รับวันเพิ่มไปเลยจุกๆ
เริ่มเรื่องมาเราก็จะเจอกับไอเฮียเจอแมน เขาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และต่อสู้มาด้วยลำแข้งของตัวเองตั้งแต่ยังเด็ก แต่เมื่อไม่นานมานี้ศรีภรรเมียของเขาก็จากไปทำให้เขานั้นต้องคิดถึงเธอทุกวัน ต่อมาเราก็จะได้เจอกับลูกสาวคนเดียวของตระกูลอย่างบาบาร่า เธอนั้นมีแฟนหนุ่มอย่างไอปีเตอร์ที่ดูไม่ค่อยจะเอาไหน วันนี้เธอก็ง่วนกับการจะจัดงานวันเกิดของเธอ และบังเอิญได้เจอกับเพื่อนเก่าของเธอสมัยวัยเด็กอย่างรุชโชที่เมื่อตอนเด็กๆละไม่ค่อยจะมีตังก็เป็นเพื่อนกันได้ลุชโชนั้นเป็นคนขยันขันแข็ง เรียกว่าอาเฮียเจอแม่นพ่อของบาบาร่านั้นถูกใจเขามาก เห็นมึงแล้วกูนึกถึงตัวเองตอนยังเป็นวัยรุ่น แต่ถึงแม้ไอ้บักลุชโชจะเป็นเพื่อนวัยเด็กของเธอ เธอก็จิกหัวใช้ไม่สนใจสายสัมพันธ์ในวัยเด็กเลยแม้แต่น้อย เฮียเจอแม่นนั้นมีลูกทั้งหมด 3 คน ซึ่งแต่ละคนนั้นก็มีความไม่เอาไหนเป็นของตัวเอง ต่อมาอาเฮียเจอแม่น daddy ของเราก็มาถึงที่บริษัทก่อสร้างตึกใหญ่ยักษ์ที่กูสร้างเองมากับมือ และดูเหมือนไอ้ลูกชายคนโตของเขาจาวีก็จะทำงานอยู่ในบริษัทแห่งนี้ ไอ้จาวีนั้นเป็นหนุ่มเจ้าสำราญ แถมยังชอบเพ้อฝันมีโปรเจกต์ประหลาดๆมาเสนอให้พ่อของเขาฟังอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน วันนี้มันก็มาเสนอโปรเจกต์รถเติมน้ำมันแบบ VIP ช่วยแก้ปัญหารอคิวที่ปั๊มพ่อเขาก็พยายามรับฟังถึงแม้จะรู้ดีว่าไอเดียไม่เอาไหน แต่อันวาเพื่อนซี้ที่ทำธุรกิจมาด้วยกัน ก็พูดตรงๆว่ามึงเลิกสปอยลูกมึงสักที ขนาดคำว่าปั๊มน้ำมันมึงยังสะกดผิดและจะไปทำอะไรแดก อีกอย่างเอารถน้ำมันไปเติมที่บ้านเกิดมันระเบิดก็ตายห่ากันทั้งหลังพอดี ต่อมาเราก็จะได้พบกับชาลี ลูกชายคนเล็กของ daddy เขาเป็นหนุ่มฮิปปี้ที่ยังไม่จบมหาลัย แถมยังชอบมีความสัมพันธ์กับสาวรุ่นใหญ่ อาจารย์มึงก็ไม่เว้น เรื่องเรียนก็ไม่เอาไหนอย่าบอกใคร เรียกว่าลูกๆของเฮียนะไม่มีใครรักดีเลยสักคน กลับมาที่ทาง daddy ของเรา วันนี้เลขาเขาก็มาบอกว่ามีคนมาติดต่อขอซื้อบ้านของคุณปู่ ซึ่งก็คือพ่อของอาเฮียเจอแมน บ้านหลังเก่าที่เขาอยู่มาตั้งแต่เด็กที่ตอนนี้สุดจะเน่าและอยู่ในแหล่งเสื่อมโทรมแต่ถึงแม้เฮียเจอแมนจะมีทรัพย์สินมากมาย เขาก็ไม่เคยคิดจะขายบ้านของพ่อเขาที่เขานั้นเติบโตขึ้นมา และตั้งใจว่าจะกลับไปทำให้มันเหมือนใหม่อีกครั้งถ้ามีเวลา จากนั้น daddy ก็ต้องมานั่งปวดหัวกับบิลค่าใช้จ่ายของลูกๆเขา ที่แต่ละเดือนนะมึงใช้เงินอย่างกับราชา เขาก็บ่นให้อันวาเพื่อนของเขาฟัง อันวาก็บอกว่าก็มึงเป็นคนพูดเอง ว่าเด็กๆเพิ่งเสียแม่ไปให้มันทำอะไรตามใจหน่อยก็ได้ แต่นี่แม่มึงก็ตายมาเกือบ2 ปีแล้วมึงยังไม่ดีขึ้นเลย ว่าแล้วเราก็มาดูความสำมะเลเทเมาของไอ้จาวี่กันต่อ ที่จริงวันนี้จาวี่จะต้องบินไปที่ไซปรัสเพื่อไปคุยธุรกิจให้กับบริษัท แต่ดูเหมือนมันจะเลือกสั่งให้ลูกน้องมันไปทำแทน แล้วก็นั่งเครื่องบินส่วนตัวไปที่ไมอามี่เพื่อไปปาร์ตี้ให้เมาเละกับเหล่าเพื่อนกินของพวกมัน ต่อมาคืนนั้นที่งานวันเกิดของบาบาร่าดูเหมือนว่าคุณเธอก็ชอบไปอ่อยไอ้ลุโซลุโซก็ต้องทนกับความยียวนกวนประสาทของเธอ ที่ชอบมาหลอกให้อยากแล้วก็จากไป วันนี้ไอ้ปีเตอร์แฟนหนุ่มของบาบาร่าก็มาขอคุยกับ daddy เป็นการส่วนตัว daddy ที่ไม่ชอบขี้หน้ามันก็คุยไปแล้วก็ขัดปืนไป มันมาบอกว่ามันจะแต่งงานกับบาบาร่า daddy ก็รู้ดีว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันไม่เอาไหนกะจะมาใช้เงินมรดกที่แม่ของบาบาร่านั้นทิ้งไว้ให้ daddy จึงไม่อนุญาตให้บาบาร่านั้นแต่งงานกับมัน แต่อีลูกสาวตัวดีก็บอกว่าหนูไม่ได้มาขอ นี่มันแค่ประโยคบอกเล่าจากคุณพ่อ ว่าแล้วเธอก็หงุดหงิดเดินออกไปที่กลางงานปาร์ตี้พร้อมกับประกาศกับทุกคนว่าเธอกับปีเตอร์นั้นจะแต่งงานกันสร้างความปวดสมองซิลิบัมให้กับ daddy ของเราเป็นอย่างมาก วันต่อมา daddy ของเราก็ดูรูปเมียของเขาที่ตายจากไป แล้วก็ได้แต่บ่นกับรูปเมียของเขาว่าฉันจะทำยังไงดี ลูกๆของเราแต่ละคนนั้นไม่เอาไหนบ่นไปน้ำลายกูยังไม่ทันจะแห้ง อันวาก็เดินมาบอกกับ daddy ว่าไอ้ลูกชายตัวดีอย่างจาวีทิ้งงานทิ้งการบินไปปาร์ตี้ที่ไมอามี่แล้ว มีหนำซ้ำตอนนั้นคณบดีมหาลัยก็โทรมา บอกว่าชาลีลูกชายคนเล็กของเขา โดนจับได้ว่าไปอีกับอาจารย์ทำให้ตอนนี้เขากำลังจะโดนไล่ออกจากมหาลัย เรื่องราวหนักหนาถาโถมเข้ามาจนกูทำใจไม่ไหว จน daddy ของเรากำลังจะเกิดอาการหัวใจวาย โชคยังดีที่เขาถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลได้ทัน ลูกๆทั้ง3คนเมื่อรู้ว่าพ่อเข้าโรงพยาบาลก็รีบมาดูอาการ แต่พอรู้ว่าพ่ออาการปลอดภัยแล้วก็รีบไปกลับถลุงเงินต่อ และดูเหมือนว่าตอนนี้ daddy จะเหลืออดกับความไม่เอาไหนของพวกลูกๆเขาแล้ว เขาจึงคุยกับอันวาเพื่อนของเขาว่า เขาจะวางแผนสร้างสถานการณ์เพื่อดัดสันดานลูกเขา ระหว่างนี้อยากจะให้อันวาช่วยดูแลบริษัทไปก่อน นายอยู่กับฉันมาตั้งแต่ไม่มีอะไรละฉันเชื่อใจนาย อันวาก็รับปากว่าจะทำหน้าที่อย่างดี จากนั้นขณะที่สาวบาบาร่ากำลังไปกินข้าวเวียงใส่เด็กเสิร์ฟอยู่นั่นเอง พอเรียกพนักงานเก็บตังค์อยู่ๆปรากฏว่าบัตรของเธอนั้นรูดไม่ได้ จากนั้นเราก็จะเห็นว่าไม่ใช่เพียงแต่บัตรเธอเท่านั้น กลับมาที่บ้านตอนนี้ลูกๆทั้ง3คนก็รีบถูกเรียกตัวกลับมา อีกทั้งบัตรเครดิตและโทรศัพท์ของทุกคนก็ถูกระงับไม่สามารถใช้การได้กันหมดเลย ทุกคนกำลังงงว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆ ตอนนั้นเองก็มีตำรวจยกขโยงกันมาที่บ้าน อาวุธครบมือทั้ง3คนก็เลยรีบวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน ตกใจว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นวันนี้ ตอนนั้นเองก็ได้ไปเจอกับพ่อของพวกเขา daddy เจอแม่นประธานบริษัทผู้ยิ่งใหญ่ แต่ตอนนี้กลับปลอมตัวเป็นคนสวน แล้วบอกให้ลูกๆรีบปีนหนีออกมาจากบ้านอย่าเพิ่งถามอะไรหนีขึ้นรถคันเก่าของพวกเขาได้แล้วก็ขับออกไป พอขึ้นรถมาได้ทั้ง3คนก็ถามพ่อของพวกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น daddy ก็บอกว่าตอนนี้บริษัทมีการถูกจับได้ว่าฉ้อโกงทำให้การเงินและทรัพย์สินทั้งหมดนั้นถูกแช่แข็ง อีกทั้งตัวเขาและลูกๆทุกคนที่เป็นผู้ถือหุ้นก็กำลังจะถูกจับไปดำเนินคดี พวกเราจะต้องรีบหนีไปตั้งหลักก่อน จาวีก็ถามว่าลุงอันวาละหนีไปได้ทันไหม Daddy ก็บอกว่าอันวานั้นหนีไปพร้อมกับเงินบริษัททำให้จาวีนั้นโกรธที่เขานั้นหนีเอาตัวรอด Daddy บอกว่าตอนนี้เราจะต้องไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านของพ่อเขาบ้านของคุณปู่ของพวกเธอที่ไม่มีชื่ออยู่ในบริษัทและสั่งห้ามให้ลูกๆทุกคนนั้นติดต่อกับใครทั้งนั้นไม่อย่างนั้นตำรวจก็อาจจะตามมาเจอตัวพวกเขาได้ทั้ง3คนก็สุดแสนที่จะช็อกซีดีมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอีสาวบาบาร่าที่กำลังจะแต่งงานทั้งหมดก็นั่งรถจนมาถึงบ้านเก่าของคุณปู่ที่พอมองดูแล้วกูอยากจะเรียกว่าตึกร้างจะดีกว่าสาวบาบาร่านั้นแทบจะไม่อยากย่างกายเข้าไปแต่จะทำยังไงได้อยู่ข้างนอกมีหวังกูโดนหมากัดตายโชคยังดีที่บ้านนั้นยังมีไฟฟ้าถึงแม้ว่าผนังพื้นฟ้านั้นจะแย่เต็มทีแต่ Daddy ก็บอกว่าเราคงจะต้องช่วยกันปรับปรุงที่นี่แต่เงินแล้วก็ไม่มีสักบาทจะทำยังไงกันดีพวกเขาก็เลยต้องก่อฟืนและทำแป้งจีแดกประทังหิวถึงแม้จะท้องกิ่วแต่ลูกๆทั้ง3ก็บอกว่าแหวะแดกไม่ได้อะไรวะเนี่ยและเพื่อจะหาเงินมาซ่อมแซมบ้าน Daddy จึงสั่งให้ทั้ง3คนนั้นออกไปหางานทำเช้าวันต่อมาพ่อก็รีบมาปลุกกูตั้งแต่เช้าสาวบาบาร่าก็รีบไปอาบน้ำถึงแม้ว่าน้ำจะไม่ไหลกูก็ใช้เจลแอลกอฮอล์เช็ดจักแร้ไปหน่อยก็ยังดีต่อมาจาวีก็แอบไปหาเพื่อนของเขาเพื่อจะขอยืมเงินแต่ก็บอกว่ากูไม่มีอย่างนี้แหละเพื่อนกินเวลาตกทุกข์ได้ยากมึงล่ะไม่เคยจะช่วยกูทางด้านสาวบาบาร่าก็แอบโทรหาแฟนหนุ่มอย่างปีเตอร์เล่าสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องที่บ้านเธอถูกยึดไหนจะลุงอันวาที่แอบหอบเงินบริษัทแล้วหนีไปเธอบอกปีเตอร์ว่างานแต่งก็คงต้องเลื่อนไปก่อนเธออยากจะขอยืมตังค์ไอ้ปีเตอร์แต่ปีเตอร์ก็บอกว่ากูก็ไม่มีเหมือนกันเธอผิดหวังในตัวเขาแล้วก็เลยวางหูทางด้านไอ้หนุ่มชาลีก็มาสมัครงานเป็นเสมียนที่แบงค์แล้วก็ได้เจอกับเจ้านายจอมโหดที่บอกให้เขานั้นไปตัดผมโกนหนวดให้เรียบร้อยทางด้านจาวี่กับบาบาร่าที่ดูเหมือนจะออกไปสมัครงานแต่ด้วยความหยิ่งยโสของพวกเขาก็เลยไม่ได้งานทำกลับมาถึงบ้านก็โดนพ่อบ่นว่ากูเลี้ยงมึงมาทั้งชีวิตตอนนี้ให้พวกมึงออกไปหางานทำยังทำไม่ได้ขณะที่เขากำลังสั่งสอนลูกของเขาอยู่นั้นแม่นมอย่างมาการเร็ตที่เลี้ยงพวกเขามาตั้งแต่เด็กๆอีกทั้งยังเป็นป้าของรุสโซก็เอาเสื้อผ้าของใช้ที่พอจะหาได้มาให้ป้ามาการเร็ตขอร้องให้รุชโชนั้นช่วยทั้งสองคนที่ยังหางานไม่ได้รุชโชนั้นก็เลยให้จาวี่ไปขับรถบัสประจำทางที่เขานั้นเก็บเงินซื้อรถบัสนั้นมาด้วยตัวเองวันต่อมาไอ้จาวี่ที่เคยขับแต่รถปอร์ตวันนี้กูต้องมาขับรถบัสก็ทุลักทุเลแถมยังโดนคนขับรถบัสคันอื่นนั้นกวนส้นตีนทั้งแย่งลูกค้าตัดหน้าเข้าปั๊มอีกส่วนสาวบาบาร่าเขาก็พาไปสมัครงานที่ร้านอาหารที่ลุชโชนั้นทำงานเป็นเชฟเจ้าของก็บอกว่าตอนนี้พนักงานเต็มแต่ถ้าอยากทำก็ทำได้มึงก็เอาไปแต่ทิปตอนแรกสาวบาบาร่าก็จะไม่ยอมทำแต่รุชโชก็เตือนสติเธอว่าตอนนี้มึงไม่มีสิทธิ์เลือกเธอไม่ได้เป็นเจ้าหญิงเหมือนตอนมีกระตังอีกต่อไปแล้วเธอก็เลยจำใจต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟพวกเขาก็ใช้ชีวิตกันต่อไปอย่างยากลำบากและเริ่มเข้าใจความลำบากและเจ็บปวดของชนชั้นแรงงานที่ต้องโดนโขกสับและเอาเปรียบวันต่อมาชาลีนั้นเกิดทำงานพลาดทำให้หัวหน้าสาวใหญ่ของเขากำลังจะไล่เขาออกแต่ชาลีก็ขอร้องเธอถ้าเขาโดนไล่ออกนะพ่อเขาฆ่าเขาตายแน่หัวหน้าสาวใหญ่ก็ถามเขาว่าแล้วเธอมีอะไรมาแลกเปลี่ยนสุดท้ายชาลีก็เลยต้องใช้ร่างกายของเขาสร้างความหฤหันให้กับเธอทำให้เขาได้มีงานทำต่อไป คืนนั้นระหว่างที่ทุกคนกำลังทานอาหารค่ำพ่อเขาก็ไปจับได้ว่าบาบาร่านั้นแอบกินแล้วก็ไปล้วงคอพ่อเขาก็ตกใจแล้วก็ถามว่าเธอทำแบบนี้มานานหรือยังเธอก็บอกว่าเธอทำแบบนี้มาตั้งแต่สมัยไปเรียนฝรั่งเศสนี่มันก็ 8-9 ปีเข้าไปแล้วพี่น้องของเธอรู้หมดมีแต่พ่อคนเดียวที่ไม่รู้พ่อก็บอกนี่มึงไม่คิดจะบอกกูเลยหรือยังไงบาบาร่าก็สวนพ่อของเธอว่าพ่อนั้นมัวแต่สนใจทำแต่งานขนาดวันรับปริญญาเธอพ่อก็ไม่เคยมาไหนจะวันสำคัญสำคัญของลูกๆคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายตลอดเวลาที่ผ่านมาพ่อเขาก็เลือกที่จะทำงาน daddy ก็ถึงกับเถียงไม่ออกต่อมารุโชก็พาสาวบาบาร่าไปซื้อของที่ตลาดและดูเหมือนว่าเธอกับเขาก็จะเริ่มสนิทชิดเชื้อกันมากขึ้นเรื่อยๆทางด้านไอปีเตอร์ที่ถึงแม้ตอนนี้แฟนสาวจะตกที่นั่งลำบากมึงก็ยังไม่วายออกมาตีกอล์ฟสบายใจเฉิบแถมยังเอาความลับของบาบาร่าที่เธอสั่งไม่ให้ไปบอกใครไปเล่าให้เพื่อนของมันฟังแต่แล้วตอนนั้นปีเตอร์ก็บังเอิญได้ไปเห็นว่าลุงอันวาไม่ได้หนีออกนอกประเทศแบบที่เธอเล่าให้ฟังและยังเห็นว่าลุงอันวานั้นมาที่ฟิตเนสคลับแห่งนี้วันรุ่งขึ้นจาวีได้ขับรถมาจอดที่ท่าและได้เจอกับไอ้คนขับรถบัสที่ชอบขับกวนตีนเขาจาวีเลยเดินเข้าไปเอาเรื่องและเกิดชกต่อยกันแต่ขณะที่กำลังต่อยกันนัวอยู่นั้นจาวีก็ได้เห็นว่าไอ้คนขับรถบัสคนนี้มันได้อ่านหนังสือเล่มเดียวกับเขาและดูเหมือนจะชอบอะไรคล้ายๆกันทั้งคู่ก็เลยสงบศึกแล้วก็กลายมาเป็นเพื่อนกันซะอย่างนั้นทางด้านสาวบาบาร่าก็ถึงวันที่เงินเดือนออกถึงแม้ว่าเธอจะได้แต่ทิปแต่เธอก็โวยวายบอกว่าฉันควรจะได้มากกว่านี้เจ้าของร้านก็สั่งให้ลุโชนารีไปสงบสติอารมณ์เธอรุโชก็บอกเธอว่าทิปที่เธอได้มานั้นไม่ใช่ของเธอคนเดียวเราจะต้องแบ่งกันทุกคนไม่ใช่ว่าได้แต่เด็กเสิร์ฟคนที่ทำงานอยู่ในครัวก็ใช้แรงงานของพวกเขาเหมือนกันอีกอย่างถ้าเธออยากจะได้ทิปมากกว่านี้ก็หัดทำท่าทำทางให้มันดีๆเหมือนที่เธออยากได้รับบริการหน่อยลุโชด่าจนเธอร้องไห้เขาจึงเริ่มรู้สึกได้ว่าเขานั้นรุนแรงกับเธอเกินไปคืนวันต่อมานั้นชาลีนั้นกลับบ้านช้าเพราะว่าเขาโดนหัวหน้าสาวเรียกไปบำเลอกามหลังเลิกงานกลับมาบ้านช้าพี่เขาก็ถามว่ามึงไปไหนมาเขาก็เล่าความจริงให้ฟังแล้วหัวข้อลามกจกกระเปกก็ถูกหยิบขึ้นมาคุยในวงอาหารถึงแม้ว่าพ่อเขาจะพยายามห้ามแต่ทุกคนก็บอกก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะพ่อสุดท้ายลูกๆก็คะยั้นคะยอให้พ่อเขาเล่าเรื่องราวครั้งแรกของเขาและแล้ว daddy ก็ยอมที่จะเล่าทุกคนก็ได้สนุกสนานกันนับว่าเป็นคืนวันอันแสนอบอุ่นของครอบครัวแบบที่ไม่เคยมีมานานแล้วของครอบครัวเขาจากนั้นชีวิตของคุณหนูตกอับทั้ง3คนก็ดำเนินไปเรื่อยๆและดูเหมือนตอนนี้พวกเขาจะปรับตัวได้แล้วพวกเขาเริ่มมีความสุขกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่แต่ดูเหมือนว่าทางด้านไอปีเตอร์มันจะไปดักรอพบลุงอันวาและดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่พ่อเขาสร้างขึ้นกำลังจะถูกเปิดเผยคืนนั้นร้านอาหารที่บาบาร่ากับลุโชนั้นทำงานอยู่ก็มีงานกินเลี้ยงปีใหม่และก็ดูเหมือนทั้งคู่ที่จะแอบชอบกันมาตั้งแต่เด็กก็จะได้สารภาพความในใจและก็ได้จูบกันวันต่อมาจาวีก็กำลังนั่งคุยกับเพื่อนของเขาและได้เห็นว่ารถบัสนั้นมันชอบเสียกลางถนนที่ใกล้ๆกันนั้นก็มีพื้นที่ว่างอยู่เขาอยากจะทำเป็นอู่แต่ก็ไม่รู้จะไปหาเงินมาจากไหน และแล้วตกดึกคืนนั้นอยู่ดีๆไอ้ปีเตอร์ก็มาโผล่ที่บ้านโชคยังดีที่จาวี่กับบาบาร่านั้นยังไม่กลับมาส่วนชาลีนั้นก็อาบน้ำอยู่ไอ้ปีเตอร์มันก็มาบอกว่ามันรู้ความจริงหมดแล้วเรื่องที่ daddy นั้นสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่ออยากจะสอนให้ลูกๆของเขานั้นเป็นคนดีมันมาแบล็กเมย์บอกถ้าไม่อยากให้ลูกๆของคุณนั้นรู้ความจริงก็ต้องยอมให้มันนั้นแต่งงานกับบาบาร่า daddy นั้นกลัวที่จะโดนลูกๆของเขาเกลียดก็เลยต้องยอมทำตามที่มันบอกหลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็กลับมาถึงบ้านไอ้ปีเตอร์มันก็ได้อ้างว่ามันใช้เงินของมันเพื่อชดใช้ให้กับเหล่าผู้เสียหายและดูเหมือนตอนนี้ปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายพวกเขาจะได้กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมของพวกเขาทั้ง3คนก็ดีใจเป็นอย่างมากและรีบเก็บของเพื่อจะกลับไปที่บ้านตอนนั้นเองรุโชเลิกงานก็ตามมาหาบาบาร่าที่บ้านและได้เห็นว่าเธอกำลังจะจากไปถึงแม้ว่าบาบาร่ากับรุโชนั้นจะมีความรู้สึกดีๆให้กันแต่เธอก็ไม่สามารถทิ้งชีวิตอันสุขสบายของเธอได้จากนั้นไม่นานพวกเขาก็กลับมาถึงบ้านจาวีก็รีบวิ่งไปกอดรถป๊อตคันโปรดของเขาวันต่อมา daddy ก็รีบไปด่าคุณลุงอันวาอันวาก็บอกว่าเขาไม่มีทางเลือกยังไงไอ้ปีเตอร์มันก็รู้ความจริงหมดแล้วทางด้านบาบาร่าเมื่อกลับมาได้เธอก็ไปลองชุดแต่งงานถึงแม้ว่าตอนนี้ในใจของเธอก็จะเริ่มสับสนและเล่าเรื่องของเธอกับรุชโชให้เพื่อนของเธอฟังแต่เพื่อนเธอก็บอกว่าอย่าลืมสิว่าปีเตอร์นั้นเป็นคนช่วยครอบครัวของเธอเธอจะไปหาผู้ชายดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนโดยที่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้ไอ้ปีเตอร์กำลังไปเซ็นสัญญากับคุณพ่อสัญญาระบุไว้ว่ามันจะมีส่วนในมรดกของบาบาร่าก็ต่อเมื่อมันกับเธอนั้นแต่งงานกันถูกต้องตามกฎหมายถึงแม้ daddy จะรู้ดีว่าไอ้หนุ่มคนนี้นั้นมันเลวเพียงใดแต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงในการหยุดยั้งงานแต่งนี้ daddy ได้ไปปรึกษากับป้ามาร์กาเร็ตเธอก็บอกให้เขานั้นเล่าความจริงทั้งหมดไปถึงแม้จะถูกลูกๆของเขาเกลียดแต่นี่ก็เป็นราคาที่เขาต้องจ่ายและได้แต่ภาวนาว่าวันหนึ่งลูกๆของเขาจะเข้าใจในสิ่งที่เขาทำต่อมาวันนั้นไอ้ปีเตอร์มันก็ได้คุกเข่าขอบาบาร่าแต่งงานอย่างเป็นทางการและมันก็โกหกเธอว่ามันรักเธอมากมันอยากจะจดทะเบียนซะวันนี้เลยเธอที่กำลังสับสนงงงวยแต่โดนเพื่อนบิวก็เลยตอบตกลงเออก็ได้กูไปจดทะเบียนกับมึงวันนี้เลยก็ได้ทางด้าน daddy ที่กลับมาถึงบริษัทลุงอันวาก็ได้จ้างเด็กเอ็นมา2คนเขาวางแผนที่จะใช้สาวๆนั้นไปแบล็กเมย์ไอปีเตอร์แต่ daddy ก็บอกว่าเขาจะไม่เล่นสกปรกแบบนั้นแล้วเขาเลือกที่จะบอกความจริงกับลูกๆถึงแม้ว่าเขาจะถูกเกลียดก็ตามเขารีบโทรไปหาบาบาร่าแต่ดูเหมือนไอปีเตอร์มันจะรู้ทันแล้วก็รับสายเขาก็เลยรีบโทรไปหาเพื่อนของบาบาร่าที่ดูเหมือนว่าอีเธอคนนี้ก็จะแอบได้เสียกับไอปีเตอร์ตอนเธอไม่อยู่แต่ด้วย power และแรงข่มขู่ของ daddy ทำให้เธอยอมบอกความจริงว่าปีเตอร์กำลังจะพาบาบาร่าไปจดทะเบียน daddy ได้รู้ความจริงก็บอกว่าชิบหายละคราวนี้เขารีบตามลูกๆของพวกเขาเพื่อไปที่ศาลากลางและบอกว่าไอปีเตอร์มันกำลังจะหลอกบาบาร่าทางด้านปีเตอร์กับบาบาร่ากำลังจะจดทะเบียนต่อหน้าศาลแต่แล้วตอนนั้นพ่อของเขาก็ตามมาหยุดได้ทันพอดีพ่อเขาได้บอกความจริงว่าไอปีเตอร์นั้นไม่เคยรักลูกมันไม่เคยช่วยเหลืออะไรครอบครัวเรามันแค่หวังเงินสมบัติของลูกก็เท่านั้นสุดท้ายไอปีเตอร์ก็โดนลุงอันวาต่อยจนสลบแล้ว daddy ก็ได้บอกความจริงในสิ่งที่เขาทำเขาสร้างสถานการณ์ขึ้นเพื่ออยากจะดัดสันดานทั้ง3คนเมื่อลูกๆได้รู้ความจริงก็รับไม่ได้และโกรธพ่อของตัวเองที่โกหกพวกเขาแต่แล้วเด็กๆทั้ง3คนก็ได้รู้ความจริงว่าตอนนี้เงินมรดกของพวกเขานั้นหมดไปแล้วเพราะไอ้จาวีนั้นแอบเอาไปลงทุนจนหมดตัวแถมจะให้กลับไปใช้เงินพ่อก็ทำไม่ได้จาวีก็ได้ตั้งใจทำงานของเขาต่อไป แต่ดูเหมือนตอนนี้เขาจะเริ่มมองคนออกว่าไอ้เพื่อนเก่าของเขานั้นหวังแต่จะมาเกาะเขากิน สุดท้ายจาวี่ก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง และไปเช่าที่ทำอู่รถบัสร่วมกับเพื่อนชาวคนขับของเขา บาบาร่าก็ได้กลับไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟและได้ครองรักกับลุชโช พวกเขาได้ช่วยกันปรับปรุงบ้านของคุณปู่ และอยู่ร่วมกัน3พี่น้อง ทางด้าน daddy ที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว สุดท้ายวันนี้เขาก็เลือกที่จะปล่อยวางเรื่องที่เมียของเขาจากไป และได้โผล่ไปงานวันเกิดลูกสาวของเขาบาบาร่าเพื่อเอาดอกไม้ไปให้เธอ เมื่อบาบาร่าได้เห็นพ่อของเธอก็รีบตามพี่น้องของเธอมา สุดท้าย daddy ก็ได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเพราะอยากให้บทเรียนกับพวกเธอ แต่ดูเหมือนว่าสิ่งนี้ก็จะให้บทเรียนกับเขาเหมือนกัน ขณะที่ daddy กำลังจะจากไป ลูกๆก็ได้มองหน้ากันแล้วก็ให้อภัยพ่อของพวกเขา และได้เชิญ daddy เข้าไปกินข้าวในบ้าน สุดท้ายครอบครัวของพวกเขาก็ได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง และทุกคนก็ได้รับบทเรียนจากสถานการณ์ครั้งนี้ และกลายเป็นคนที่ดีขึ้นในที่สุด และหนังเรื่อง We Are the Noble ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกถูกใจกันบ้างหรือเปล่า เรื่องราวซึ้งสนุกและแฝงไปด้วยข้อคิด ถึงแม้ว่าสิ่งที่ daddy ทำจะดูโหดร้ายไปซะหน่อย แต่สุดท้ายแล้วมันก็ทำให้ลูกๆของเขานั้นเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วเพื่อนๆล่ะครับเห็นด้วยกับวิธีการของ daddy หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆมีลูกแบบนี้เลยจะดัดนิสัยยังไงสำหรับภาพยนตร์เรื่อง We Are the Noble ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2013 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 7.3 คะแนน สุดท้ายนี้ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าดัดดัดดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตอโรเฮามีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระ